ขายคอนโดใหม่ เดอะชายน์ คอนโดมิเนียม ใจกลางเชียงใหม่ ห้องใหญ่ขนาด 49.76 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ครัวแยกสำหรับการทำอาหารจริงจัง พร้อมห้องนั่งเล่นกว้างขวาง ตกแต่งครบ เข้าอยู่ได้ทันที ห้องโปร่งสบาย มองเห็นวิวเมืองเชียงใหม่ เฟอร์นิเจอร์ครบ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และซาวน่า เพียง 5 นาทีถึงไนท์บาซาร์ 7 นาทีถึงประตูท่าแพ และ 15 นาทีถึงสนามบินนานาชาติเชียงใหม่ ขายเพียง 3.3 ล้านบาท พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ทันที เหมาะทั้งอยู่อาศัยและลงทุน ปล่อยเช่าได้กำไร นักลงทุนต่างชาติไม่ควรพลาด สนใจโทร 063-782-6242 หรือจะแอดไลน์ที่ดีชัวร์เซเว่นได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ